สวัสดีครับ <coughs> คลิปหาสินค้าขายโคตรดีมากแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นหมวกใบที่2นะครับ เมื่อกี้เป็นหมวกใบแรกของวันนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ เรามีหลักสูตรอยู่ที่หน้าเว็บไซต์เพื่อนๆสนใจไปดูได้นะครับ หรือสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่ 0661599399 นะครับ สแกน QR Code นะครับ ได้สแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรือจะคลิกเพิ่มเพื่อนตัวนี้นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็ใช้เครื่องมือหาสินค้าขายดีของโอ๊ตออนไลน์อีกแล้วนะครับ กดปุ๊บเจอเขียวปั๊บนะฮะ เขียวใน eBay นี่คือสินค้าที่ขายได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมวกออกแนวทรงญี่ปุ่นนะ ไม่รู้คนไทยหาได้ไปนะครับ แต่ว่าขายดีมากฮะ ขายไปแล้ว1,200นะฮะ1,000 กับ 2 โซนะ ประมาณ 500 บาทยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเผื่อใครแบบไปเจอลักษณะประมาณนี้แล้วราคาไม่แพงมากนะครับ ลองหามาขายดูหรือลองผมว่าของคนขายไม่ค่อยเยอะนะ ลองบวกไปหน่อยก็ได้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับอ่ะเฉลยโค้ดนี้ T10042021E2 นะครับ หากเพื่อนๆอยากรู้ว่ามี keyword อะไรบ้างสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ สมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ขยันหาสินค้าทุกวัน ขยันลงของ ขยันวิเคราะห์ keyword ขยันวิเคราะห์สินค้านะครับ ทุกคนทำได้ดูเพื่อนคนนี้นะฮะ ตั้งใจทำจริงจังเนี่ย2 เดือนขายได้เป็นแสนกำไร 30,000 บาทเลยนะฮะ จริงๆ 20,000 ปลายๆนะ ผมขอปัดเต็มนะครับอ่ะคลิปสั้นๆนะฮะ คลิปนี้มาเรื่อยๆ มาเรียบๆ มาเคียงๆนะครับ ยังไงเห็นคลิปนี้นะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับโอ๊ตออนไลน์นะฮะ ช่องนี้บน YouTube ด้วย ยังไงก็ฝาก Subscribe นะฮะ ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ